สพฐเร่งจัดทำแผนดำเนินงานการสร้างเครือข่ายโรงเรียนพัฒนาคุณภาพพิเศษ ดร.นิพนธ์ ก้องเวหา ผู้ช่วยเลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ได้เป็นประธานในพิธีเปิดและมอบนโยบายการขับเคลื่อนเครือข่ายโรงเรียนคุณภาพพิเศษ ซึ่งสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน โดยสำนักบริหารงานการมัธยมศึกษาตอนปลาย ได้จัดประชุมหารือการจัดทำแผนดำเนินงานการสร้างเครือข่ายโรงเรียนพัฒนาคุณภาพพิเศษ ครั้งที่สอง ระหว่างวันที่ สิบแปด ถึง ยี่สิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ โรงแรมอมันตา จังหวัดหนองคาย โดยมีนายไพฑูรย์ จารุสาร ผู้อำนวยการโรงเรียนสวนกุหลาบวิทยาลัยนนทบุรี ปฏิบัติหน้าที่ผู้อำนวยการสำนักบริหารงานการมัธยมศึกษาตอนปลาย บรรยายในหัวข้อ แนวทางการจัดทำแผนพัฒนา และแนวทางการขับเคลื่อนนวัตกรรมการจัดการศึกษา ระดับคุณภาพเครือข่ายโรงเรียนคุณภาพพิเศษ ซึ่งมีผู้เข้าร่วมประชุมประกอบด้วย ผู้บริหาร ผู้อำนวยการโรงเรียนเครือข่ายโรงเรียนพัฒนาคุณภาพพิเศษจำนวน สิบสอง โรงเรียน และผู้ที่เกี่ยวข้อง ทั้งนี้ในที่ประชุมได้ร่วมกันนำเสนอแผนพัฒนาเครือข่ายโรงเรียนคุณภาพพิเศษ แบ่งกลุ่มจัดทำแผนพัฒนาเครือข่ายโรงเรียนคุณภาพพิเศษ และประชุมสรุปผลการจัดกิจกรรม เพื่อให้เป็นไปตามนโยบายของกระทรวงศึกษาธิการ ที่จะพัฒนาโรงเรียนคุณภาพ ให้เป็นโรงเรียนต้นแบบในการแก้ปัญหาด้านการศึกษา และความปลอดภัยของโรงเรียน ลดความเหลื่อมล้ำโอกาสการเข้าถึงการศึกษาในสังคมเมืองและชนบทให้กับนักเรียน รวมถึงสร้างความพร้อมให้กับครูและผู้บริหารโรงเรียนในการจัดการศึกษาที่มีคุณภาพ มีความปลอดภัยตามบริบทของโรงเรียน เพื่อขับเคลื่อนคุณภาพการศึกษา และพัฒนาการศึกษาของประเทศต่อไป